สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำชัยเด้อครับผม มื้อนี้ครับอู๋นำชัยจะสัมภาษณ์แนวทางตัวเลขของแม่ฝันแม่นด่วนๆก่อนเด้อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้ออื่นผมจะลงแอดเซนมีแล้วก็แนวทางตัวเลขหลากหลายเข้ามาเนาะครับ เดี๋ยวแลงนี้เจ๊นกกะสิมานะครับท่านผู้ชม รอดูตอนต่อไปครับผม ถ้าเพิ่นมาแลงนี้มื้ออื่นผมจะลงด่วนๆให้เลยครับสำหรับเจ๊นกเนาะครับ แอดกบกะรอฟังข่าวได้เลยครับท่านผู้ชม มาแน่ๆครับผม มาให้ครบครับ เพราะว่าเลขออกวันที่ 2 ครับท่านผู้ชม เหลือเวลาอีกอยู่เด้อครับท่านผู้ชม รอติดตามตอนต่อไปครับ คลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณแม่ฝันแม่นเนาะครับ เพิ่นอยากขอโอกาสท่านผู้ชมทางช่องอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าเพิ่นอยากให้ทุกท่านได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับท่านผู้ชม อู๋นำชัยก็ต้องขอบคุณแม่ฝันแม่นนะครับ ที่นำแนวทางข้อมูลตัวเลขความฝันมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเนาะครับ แม่เพิ่นก็อยากให้ FC ทางช่องถูกทุกท่านเด้อครับผม นี่แหละครับ ถ้างวดนี้แม่เพิ่นให้หลุดอีกครั้งเนาะครับ แม่เพิ่นว่าเนาะครับ แม่เพิ่นก็ขอซ้อมๆเบิ่งเด้อครับ งวดหน้าครับ เอาเป็นจั่งใดจั่งว่ากันเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เลขกะมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมชาติของแนวทางเนาะครับ งวดนี้แม่ขอโอกาสครับผม แม่มั่นใจครับ ตรงๆครับผม ถ้างวดนี้บ่มาก็ขอพักไว้ก่อนครับ งวดต่อไปค่อยว่ากันครับ สำหรับแม่ฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชม เอาผมจะพาไปตามแนวทางตัวเลขความฝันของแม่เพิ่นเด้อครับ ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ
แม่ครับ อู๋นำชัย สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะลูก และสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะคะ
ครับผม นี่แหละครับ ฝันอีกแล้วเหรอครับแม่
ฝันดีค่ะ งวดที่แล้วก็ฝันดีแต่ให้ไม่ถูก เพราะว่าแม่เอาแค่ 641 ตัวเดียว ไปชอบ 41 เรื่องแบบที่ฝันเห็นเรือไง
ครับ
แล้วมาฝันรอบสองก็ฝันว่ากินข้าว มันก็มี 641 ฝันเห็นคนกินข้าวมี 641 เนาะ
ครับแม่
ก็เลยรักแต่ 41 อะลูกโอ
อ๋อ ครับ งวดนี้เอาใหม่ครับ
ก็เลย แม่ ก็เลยไม่ได้เอา 217 ลงไปด้วย
อ๋อ
ถ้าเอา 217 ลงไปด้วย มันก็จะได้ 27 ไงข้างบน
ครับแม่
ไม่ได้แก้ตัวนะคะ ครับ FC จะพูดจริงๆ ค่ะ
ครับผม
คือยังเอาส่งไปให้น้องอู๋ดูเลยเนาะ
ครับแม่
แต่เราเกรงใจน้องอู๋ <laughs> คือเห็นเขาเหนื่อยอะเนาะ ตอนโค้งสุดท้ายน้องอู๋เหนื่อย ก็เลยไม่ได้โทรย้ำไปอีกนะคะ ค่ะ
อ๋อ
งวดนี้อะแม่ฝันแล้วนะลูกนะ
ฝันแล้วเหรอครับแม่
ฝันแล้วลูก ฝันดีอีกแล้วแหละ อีกพักนี้เป็นไรไม่รู้ ฝันถึงแต่เรื่องกินข้าว
<laughs>
วันนี้ อันนี้ฝันมาหลายวันแล้วค่ะ หลังหวยออกนะ ฝันต้นงวดเห็นเลข ครั้งแรกเลยเห็นเลขตัวใหญ่อีกแหละ 338 ตัวเดียว
ครับแม่ 38 ตัวเดียว
เป็นเลขสองตัวตัวเดียวตัวใหญ่ แต่ว่าเห็นว่าเป็นเลข 38 แต
38
่ มันเป็นลางๆแต่มันเห็นตัวเลขชัดนะแต่ว่ามันเป็นมัวๆอะไรประมาณนั้น
ครับแม่ 38นี่จดเลยไม่เลยใช่ไหมครับแม่
จดเลยลูกฝันครั้งแรก พอฝันต่อมาได้ 2-3 วันก็ฝันว่าได้ไปกินข้าวบ้านเพื่อนลูก
อ๋อครับเป็นบนล่างใช่ไหมครับแม่
ก็ ไออย่างนี้มันก็แล้วแต่เนาะจะซื้อบนซื้อล่างเนาะแล้วแต่ FC เนาะมันเป็นเลขฝันเนาะไม่ใช่คำนวณค่ะ
ครับ
<coughs> ฮัลโหล
ครับแม่
ฝันว่าไปกินข้าวบ้านเพื่อนลูกครั้งสองเนี่ย บ้านเลขที่21
อ๋อ บ้านเลขที่21เนาะครับแม่
แต่หนูยังไม่ต้องจดลงก็ได้เดี๋ยวแม่บอกให้จดแบบไหน 21/1 หมู่ 6เนาะบ้านเลขที่เขาไปนั่งกินล้อมวงกับเพื่อน
ครับแม่
กันแล้วก็กินรวมกันเป็นวงกลมเลยมีแต่ผู้หญิงนั่งกินกันค่ะ นั่งกินข้าวบ้านเพื่อนกันแล้วทีนี้บ้านเลขที่เขา
ครับ ครับ
ที่บอกไปเนาะทีนี้ตัดเป็น2ตัวเขียนเป็น3ตัว216หางหนึ่งลูก
216เนาะแม่
216นะลูก
ครับแม่
คือบ้านเลขที่เขานั่นแหละเอามารวมกันกับหมู่6แล้วก็กันไป116ตัวหนึ่งค่ะ
กันไป116ครับผม
แล้วก็ ตัด2ตัวเป็น21
21เนาะครับแม่
ค่ะแล้วก็61
ก็61ครับ
แล้วคือรักที่สุดคือ21ลูก
รักที่สุดคือเน้น เด็ดเด็ด 21
เน้นที่สุดคือ21
ครับแม่ ได้ครับ
รองคือ61ลูก
ลอง61เนาะครับแม่
กัน62เพราะมันตรงกับอายุเขาคนเจ้าของบ้านพอดี
กัน ครับแม่62กันครับ
62มันก็พันอยู่ในเลข3ตัวน่ะเนาะ
ครับแม่
แต่ว่ามันเป็นอายุเจ้าของบ้านนะคะ
อ๋อครับผม
ฮะค่ะ
นี่ครับ
ก็มีแค่นี้แหละลูกขอให้ถูกเนาะ
เลขความฝันนะครับแม่
ครั้งนี้ถ้าไม่ถูกก็ยุติก่อน
อ๋อ
<laughs> เพราะว่างวดที่แล้วมันมีแต่เราไม่ได้ให้ไปเองอะให้ไปไม่หมด
<laughs> งวด อ๋อครับแม่
217ก็เสียดายอยู่ลูก
งวดนี้แหละแม่จะมาแน่ๆครับผม
ขอให้มาถ้าลูกแต่ถ้าไม่เข้าก็ยุติก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวฝันเข้าก็จะส่งมาให้เรื่อยๆพอฝันเข้าตอนไหนก็ให้น้องอู๋ค่อย ดูเอาอะว่าควรจะเอาออกตอนไหนเนาะ
<laughs> อืม ครับแม่
แล้วฝัน ไปให้น้องอู๋ดูเลขว่า ถ้าสมมุติว่านี้ไม่เข้า ถ้าสมมุติว่านี้ไม่เข้าแล้วก็ฝันต่อไปให้ไปก็ ว่าแม่ฝันอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็หนูก็ดูไปถ้ามันเข้าก็
ครับ
ยังไม่ต้องเอาออก แต่ถ้าว่างวดต่อไปถ้ามันเข้าก็ค่อยเอาออก
อ๋อครับ ครับแม่
ก็ให้มันเข้าอีกสักงวดก็ค่อยเอาออกอะไรอย่างเงี้ย
ครับงวดนี้แหละแม่จะเข้า
ถ้าสมมุติงวดนี้ไม่เข้าอ่ะเนาะเข้าใจเนาะ
<laughs> ครับแม่
แต่ถ้างวดนี้เข้าก็ค่อยต่อกัน
อืม
<laughs> ค่อยต่อกัน
<laughs> ครับแม่ เข้าแน่นอน
โอเค งั้น ขอให้เข้าเนาะน้องอู๋เนาะ
ครับแม่
ก็แม่ก็อยากให้เข้าอะลูกอยากช่วยน้องอู๋ด้วยนั่นแหละ คืออยากให้มีคนให้เลขในช่องน้องอู๋เยอะๆ
ครับ
ก็ขอให้
ครับ
FC ถูกกับแม่ด้วยนะคะงวดนี้
ครับแม่สาธุครับผม
ค่ะ แล้วก็ให้มีคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องอู๋กันเยอะๆค่ะ
ครับ
ไม่ลืมน้องอู๋กันนะคะ
ครับแม่ขอบคุณมากๆครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีนะลูก
ก็ ครับแม่
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับอู๋นำไชยก็ได้ตามแนวทางตัวเลขแม่ฝันแม่นไปที่เรียบร้อยเด้อครับ ผมก็ต้องขอบคุณแม่ฝันแม่นนะครับ ที่มาให้แนวทางตัวเลขความฝันอีกครั้งเนาะครับ เพิ่นก็อยากให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับ ถูกรางวัลนำกันนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เลขฝันเป็นบนล่างเนาะครับ สามตัวก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม216 116ครับ สองตัวบนล่างครับ38 21 61 62ครับนี่แหละครับแนวทางตัวเลขแม่ฝันแม่นครับ รอเบิ่งครับท่านผู้ชมแม่เพิ่นก็อยากให้ท่านผู้ชมถูกเนาะครับคันงวดนี้แม่เพิ่นให้หลุด งวดหน้าก็ ซ่อมๆเบิ่งไว้ก่อนครับยังบ่เอาลงครับย้านท่านผู้ชม ว่าเนาะครับนี่แหละครับเอา ก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมมีเข้ามีหลุดเนาะครับ คันงวดนี้คืองวด วัดใจแม่ไปเลยครับผมถ้ามาก็คืออยู่ต่อครับถ้าบ่มาก็คือพักไว้ ซ่อมๆเบิ่งก่อนครับถ้าเข้าจั่งเอามาลงอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม แม่ก็ได้โทรเว้ากับอูนำไชยก่อนหน้านี้ก่อนแล้วเด้อครับท่านผู้ชมผมก็เลย โทรหาแม่อัดคลิปต่อเลยครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ก็เลยบ่ได้เอาแอดเซนมีลงเนาะครับเพราะว่าเพิ่นก็รอหลายมื้อคือกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเพิ่น จะว่าอูนำไชยเนาะครับบ่รับสายครับผมรีบรับปั๊บเลยครับลงให้ท่านผู้ชม เบิ่งไปครับท่านผู้ชม เอาอูนำไชยก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านนะครับให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับ สุขๆมั่นๆนำกันครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ